สวัสดีครับนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเล่นรถอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้นะฮะก็เอารถมาลื้อเล่นนะฮะ เอา CRF Rally มาลื้อเล่นครับดูครับแกะเอาหมดเลยนะฮะ วันนี้เราทำอะไรกันนะฮะ วันนี้นะต่อ USB นะสำหรับชาร์จไฟเนาะพอดีว่า รถคันนี้นะฮะมันต้องใช้เดินทางไกลบ่อยแล้วก็ผมมีปัญหาเวลาขับไกลๆแล้วมัน แบตหมดอ่ะเปิด GPS ดูแล้วแบตหมดเนี้ยนะฮะนี่ครับก็เลยทำการต่อนะฮะต่อสาย USB นะครับ สามารถชาร์จไฟได้เนาะ ครับ ก็ ให้ช่างนะฮะเดินสายไฟนะครับเข้าที่แบตเตอรี่นะฮะ นี่ครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ทำนะฮะก็ต่อไฟ LED ข้างหลังครับผม นะครับ นี่เลยนะฮะ ตรงนี้พอดีว่าเวลาออกทริปกลางคืนเนี้ยผมต้องเป็นคนนำทริปบ่อยนะฮะแล้วก็ นี่ลองปิดแล้วเปิดดูนะครับ ผมทำการให้มันต่อกับไฟเบรกนะก็คือจะมีสายไฟนะครับ นี่ครับต่อมากับเข้ากับไฟเบรก ในนี้นะผมไม่แกะให้ดูแล้วกันนะเอาเป็นว่าอยู่ในนี้แหละนะแล้วก็ช่างได้ทำการเดินสายไฟนะครับไปยันแบตเตอรี่นะครับคือต้องบอกเลยว่างานเนี้ยบมากงานดีมากๆเลย นะครับผม ช่างคนนี้รับทำนอกสถานที่ด้วยนะฮะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนสนใจติดต่อ inbox ผ่านมาได้เลยนะครับในเพจของผู้ชายเล่นรถก็ได้ใน Facebook ก็ได้นะครับ รับทำงาน DIY ทุกอย่างเลยนะฮะก็บอกโจทย์มาแล้วกันแล้วก็ถ้าคุณมีของมาด้วยก็จะดีมากๆเลยนะฮะก็ถือว่างานเนี้ยบงานดีแหละนะครับ ลองดูแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปทดสอบเอาไปใช้ดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่ผมซื้อมามันดีแค่ไหนนะฮะมันใช้งานได้ทนแค่ไหนนะฮะ ก็ ประมาณนี้เอามารีวิวให้ดูฮะ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนิดนึงนะช่างก็เหงื่อแตกเลยนะฮะ ตอนนี้เวลามา 5 ทุ่มกว่าแล้ว โอ้โหทำให้ยันดึกดื่นก็ นับถือจริงๆนะฮะเอาเป็นว่าถ้าสนใจยังไงนะครับติดต่อผ่านเพจ inbox ของผู้ชายเล่นรถได้เลยครับก็ มีงาน DIY อะไรก็ยินดีรับครับผม